ปัจจุบันการบริโภคข้าวของคนไทยมีแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะคนไทยส่วนมากมีความตื่นตัวในเรื่องของความอ้วน และเข้าใจว่าการกินข้าวนั้นทำให้เราอ้วนมากขึ้น จึงลดปริมาณในการกินข้าวลง และหันไปบริโภคอย่างอื่นเป็นหลักทดแทน คุณรู้หรือไม่ว่าการลดการบริโภคข้าวหรืองดทานข้าวเป็นเวลานานๆนั้น จะทำให้เราขาดวิตามินและสารอาหารบางชนิด ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายพลังงานที่ร่างกายต้องการนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากข้าว เราจึงควรทานข้าวเป็นหลัก และข้าวไม่ได้ทำให้เราอ้วนอย่างที่คิด การกินกับกับข้าวที่มีไขมันสูงๆต่างหากที่ทำให้เราอ้วน เพียงแค่คุณเลือกทานให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย และในหนึ่งวันทานข้าวอย่างน้อยสองมื้อ ควรทานมื้อเช้าเป็นมื้อหลักของทุกวัน ทานแบบนี้ดีต่อสุขภาพ และไม่อ้วนอย่างแน่นอนค่ะกินข้าวไทยไม่อ้วนอย่างที่คิด เพราะถึงอย่างไร คนไทยกับข้าวไทยก็ตัดกันไม่ขาด เป็นคนไทยกินข้าวไทยช่วยชาวนาไทย